สวัสดีจ้า ทักทายตอนเช้าจ้า
Kan du ikke lige hjælpe
ทักทายตอนเช้า เอ้า พ่อใหญ่นี่นะ ก็จะเก็บดอกกุหลาบให้พี่น้อง
Sådan her. Og skal jeg komme her?
เก็บหลายแถวนี้มันก็หมดต้นกันตัวพ่อใหญ่นี่
Sådan her. Sådan.
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ พ่อใหญ่เก็บดอกไม้ให้
Ja.
ก่อนจะเดินทางไปทำงานพุ้นนะ ว้าย มีคนมาส่งขึ้นรถพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดา คนส่งขึ้นรถ ก็คือคนนี้จ้ะ
Sådan der. Den sætter vi lige i bilen.
ว่าดอกใหญ่กระดอกเตี้ยพี่น้อง
Det er godt.
โอเค
Kom, så tager vi den der. Og så går vi over til dig.
ทักทายตอนเช้าค่ะ
Ja, og så kører vi. Så skal du lige den der, sådan der.
Ja, okay.
Okay.
Se en skat.
Ses.
พุ้นนะ
Og vi lægger den lige her.
Okay, เก็บ flere om blomster til mig.
Ja, det skal gå, det skal hjælpe dig mere, mere, mere frem. Ja.
งามบ่
Ja, ja.
ดอกกุหลาบงาม
Ja.
นี่ คนบ่งามก็ซ่างว่าแต่ดอกกุหลาบมันงาม
Kys. Manden kommer også altid og kys.
Kys, skat. Ja.
Okay.
เอาใส่ละดอกไม้
Man kan bare lade det ligge deroppe, det må man godt.
อิงนะ ดอกไม้เอาไว้หน้ารถพี่น้อง
Okay.
โอเค สตาร์ทรถก่อน เอา รถคือสตาร์ท จ้า เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะ ตอนเช้าแต่ปลูกผักปลูกหญ้า โอเคเด้อค่ะ ได้ละ สวัสดีค่ะ